พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
จุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีปีใหม่แล
โอ้เพลงนี้เป็นเพลงให้ม่
วอ่าอันนี้ซอฟแล้วซอฟซอฟไปนึง
พ้อง
พ้อง
พ้องไทย
จงแพ้ว
พวงพวงไทย
อะไรต่อวะ โอเค
โอเค
โอเพลงดีๆร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
นอกจากจะเป็น
อ่า
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าไอ้ยา
ไอ้ยะ
ยา
เครื่องติดนะบอกให้เครื่องติดนะเออ
เครื่องติดเครื่องติดเครื่องติดเอามาพูดกันเรื่องฮวงจุ้ยถึงยังไงไม่ว่าจะเทศกาลใดๆถูกต้อง
เออเราก็ทำฮวงจุ้ยได้ ครับ
เพราะว่าเรามีลมหายใจเป็น
ฮวงจุ้ย
วะ
นะ
ดีวะลุง
ลุงลุงตื่นตื่น
<laughs> วันนี้
สามวันแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้เอาเรื่องง่ายๆเอาเรื่องง่ายๆแล้วกันแต่
ครับ
ง่ายๆที่ใครหลายๆคนพลาด
อ่าฮะ
เรื่องอการ ทำเคล็ดด้วย ม้า ไม่ว่าจะม้า
โอ้ยุคเก้าด้วยนะ
บินถูกต้องม้าบินม้าเร่งซ้ำอะไรก็ตาม
ยุคเก้า มาบรรณาการ
อะไรก็ตาม
อ่า
ที่ท่านอาจารย์ให้แต่ว่าบางคนเนี่ยมีภาพ
ครับ
ภาพที่ติดอยู่ในบ้านของตนจริงๆแสดงว่าเขาก็เชื่อว่าถ้ามีภาพม้า
เห็นบ่อยนะ
โป้ยใช่ป่ะลุงโป้ยอ่ะโป้ยตัว
อ๋อแปดตัว
เออ น่าจะเป็นมงคล
ใช่
แต่ว่าก็ย้ำอยู่หลายหนหลายคนเลือกไม่ถูกไง ว่าแล้วแปดตัวนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าที่เราไปเจอมาปกติเราเจอแต่ที่ผิด
ครับ
เช่นม้าแปดตัววิ่งอยู่ในน้ำ
ใช่
ม้าแปดตัว
วิ่งที่หิมะ
วิ่งห่อ
เออ
เออมี
วิ่งหิมะฝุ่นเออ
วิ่งห่อเป็นไงท่าทางวิ่งห่อ
วิ่งเหนื่อยเหรอ
คือวิ่งแบบ
วิ่งแบบ
โจรทะยานเกินไปอ่ะเขาเรียกห่อ
อ๋อ ออกนอกออกนอกหน้าเกินไป
อย่าง ดูมาเร็วดูมาเร็วแต่ที่ถูกต้องอ่ะคือวิ่งกันเหยาะเหยาะย่องย่องแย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 งย่องย่องอย่างนี้
เอ อ วิ่ง
มันผิดตรงไหนวะ
เออ
วันนี้วันนี้อะไรนะ
เออวันนี้วันที่สองเออเหรอยังไม่สั่งยังไม่สั่ง
วันที่สอง วิ่งย่องย่องย่อยย่อยวิ่งแบบเป็นสบายสบายไม่ได้จะต้องรีบเร่งไปอะไรส่งข่าวไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูผ่อนคลายอันนี้เอามาให้ดูจากบ้านพี่คนหนึ่งก็คือ
อ่า เออ
ทิศทางของการติดภาพด้วยแล้วกันค่ะลุงทิศทางของการติดภาพแล้วก็ภาพลักษณะของม้าโป้ยตัวนี้
ครับ อ่า ที่โอเค
เออที่โอเคก็คือเนี่ยวิ่ง
โอเค วิ่ง
เบาๆ
ยองแยงย่อยย่อยยองยังอะไรนะโอเค
เอออ่ะ
โอเค นะ
อ่ะทิศทางก่อนนะทิศทาง
<laughs>
นี่เขาติดตรงนี้
อ่า ติดข้างประตู อ่าผนังข้างประตู
นี่ประตูไม่ว่าจะเป็นประตูบ้าน
อ่า หรือ
ประตูดาวเหินอะไรก็ตามที่ชื่อว่าเป็นช่องทางพลังอ่ะอ่ะ
อ่า อะไรก็ได้ แต่เราต้องติด เข้าบ้านนะ
นี่ไง
เออ
หันหน้าเข้าบ้านนี่
อ่าหันหน้าเข้าบ้านนะครับ
เอออ่ะทำไม อย่างไร
ม้าเนี่ย ในทางในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการแบบ ต้องการภาวะที่เรียกว่าเพิ่มพูนทรัพย์อย่างรวดเร็ว
ครับ
เราก็ใช้ม้าเนี่ยช่วยเพราะคุณสมบัติของม้าคือม้าเนี่ยเป็นเป็นนักวิ่งอ่ะนึกออกไหม
อ๋อ
อืม
เป็นนักวิ่งและมีพละกำลังที่แข็งแรง
ครับ
และสามารถวิ่งได้ได้เรียกระยะ ระยะทางไกลๆ
ใช่
และวิ่งโดยใช้เวลานานๆได้โดยไม่ค่อยเหน็ดเหนื่อย นะเพราะฉะนั้นม้าเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น
อ่า
อืม
นะแล้วก็ สำหรับชีวิตของคนในสมัยที่ผ่านมาว่าใช้ม้าช่วยในการเดินทางเนี้ย
โอ้ ค่ะค่ะ
นะเพราะไม่มีรถยนต์ไม่เหมือนปัจจุบัน
สมัยก่อนไง
เออ
ที่กษัตริย์บอกเอ้า
เอาม้าไป
มาเร็ว
ให้ม้าเร็วไปส่งข่าว
อืม
อ่า
โอ้แป๊บเดียวเอง
เพราะฉะนั้น ม้าเนี่ยแสดงว่าเขามีความอดทน
อืม
นะฮะแล้วก็ สามารถวิ่งระยะทางไกลแล้วก็ ทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการทำงานต่างๆเนี่ยสามารถสำเร็จได้อย่างราบรื่น
ครับ
ในทางฮวงจุ้ยก็เลยเอาม้ามาทำเคล็ดอย่างก็เรียกว่าอี้หมา
อ่า
อืมที่ได้ยินได้ยิน
อ่า ที่ท่านอาจารย์มักกล่าวถึงเรื่องอี้หมา
อืม ค่ะ
อี้หมาเนี่ยในทางฮวงจุ้ยก็เรียกม้าเร่งทรัพย์
อืม
เพราะว่าม้าเร่งทรัพย์หมายถึงว่า เมื่อเราใช้ม้าเนี่ยช่วยเนี่ยก็หมายความว่ามีโอกาส ที่ได้ทรัพย์มาแบบโดยง่าย ได้มาแบบสม่ำเสมอเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม อืม
อืม
พอกพูนมากขึ้นเรื่อย
ครับ
ค่ะ
ๆแต่คราวนี้ตำแหน่งอี้หมาเนี่ย ถ้าเราใช้ม้าปกติเนี่ยมันก็รู้สึกแบบว่าแหมไม่ค่อยจัดเต็มเท่าไหร่
อ่าฮะ
อืม
ในทางฮวงจุ้ยก็เลยต้องเรียกว่า
ม้า advance
เออมี advance ขึ้นมาอีกระดับนึงก็คือต้องเพิ่มปีกให้เขา
อืม
อ๋อ
ก็เรียกว่าเป็นม้าบินหรือเรียกว่า
ม้าบินมังกร
หรือว่าเรียกว่าอาชาเหิน
ไอ้ที่เราบอกว่ารวยติดปีกเลย
เออ
อ่าโรยติดปีก
อ่ะ
เออ
นี่แหละก็คือใช้ม้านี่มาช่วย
อืม
ซึ่งแต่ละท่านนี่ก็จะมีตำแหน่ง
ค่ะ
อี้หมาตัวเนี้ย ประจำตัวแต่ละราศี
อ่านะต้องมาเรียน
ต้องมาเรียนและท่านอาจารย์ผู้กำหนดให้
อ่า
นะ ความแตกต่างระหว่างม้าปกติกับม้าบิน
ครับ
ม้าบินเนี่ยเราต้องการเขาช่วยเอาทรัพย์มาให้เรา
ใช่
อืม
เพราะนั้นต้องตั้งให้เขาแบบหันหน้าออกไป
ที่ประตู
ที่ประตูนะ
ประตูหรือประตูสวรรค์
อืม
ใช่
นะ
ค่ะ
ส่วนม้าปกติเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้ทรัพย์มาแล้ว
เหมือนกระทั่งในรูปเนี้ย
แบกกลับมา
แบกกลับมาให้เรา
อ่า
ใช่
เพราะนั้นเขาต้องหันหน้าเข้าบ้าน
อ่า
นะอย่างที่เรามีเคล็ดแบบม้าบรรณาการ
อืม ค่ะ
ใช่
ก็คือม้าต้องเดินเข้าบ้านแต่ม้าบินเนี่ยวิ่งออกไป
เฉพาะม้าที่มีปีก
ใช่แ
ใช่
อืม
ล้วม้ามีปีกเท่านั้นถึงจะทะยานออกไปไปเก็บเกี่ยวทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยมาให้เรา
ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
ก็ต้องหันหน้าออก
ครับ
แต่เดียวกันเมื่อเราพูดถึงภาพม้าต่างๆที่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ อือหือ
ปกติม้าที่ วิ่งเร็วๆอ่ะแบกทรัพย์ไม่ได้ ส่วนมักจะ
พอมันหนักมันหนัก
เพราะว่าส่วนใหญ่
ต้องการความรวดเร็ว
มันต้องการความรวดเร็วเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบม้าที่ไปสู้ศึก
อ่า
อ๋อ
คือมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ
เออเออเออ
แต่ม้าพวกม้าบรรณาการก็ต้องแบกของมาให้เรา
มีของมี
มีของเออม้า
เหมือนที่พี่บอกอ่ะวิ่งย่องย่องใหญ่ใหญ่ใหญ่คือ
เออเออนั่นแหละคุณทำตาม
คือเหมือนคือเหมือนเดินมาราธอนอ่ะเดิน
เออ
อ่า
วิ่งมาราธอนไปเรื่อยๆเลย
เดินมาเรื่อยๆเพราะนั้น
คือทนมากอ่ะ
อ่าเพราะนั้นม้าที่แบบมีคุณลักษณะที่ว่า มาแบบไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไปเนี่ยจะนำทรัพย์มาให้เราได้ง่าย
อืมอืมอืม
อ่า
วิ่งแบบที่
ใช่
ผมไปค่อยๆสยายงองแงงไป
เออให้มันแบบมีความสุขในการเดิน
เออ
เนี่ย
บางทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นป่ะ
อ่า
ม้าเนี่ยมันจะแบบมีแบบจังหวะในการเดินของเขาเออ
เห็นป่ะ เออ
เออ
อย่างเงี้ยแสดงว่าม้าเนี่ยนำทรัพย์มาให้
นะ
อืมอืม
เออ
นะตอนนี้ถ้าเกิดมีเรามีภาพเนี่ยอย่างที่คุณแตงหรือคุณตาโตบอกว่า
ค่ะ
ถ้าม้าที่วิ่งอยู่แล้วปรากฏว่าวิ่งในน้ำไม่เป็นมงคลเพราะอะไรเพราะม้านี่เรานับว่าเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
ครับ
การไปวิ่งในน้ำก็คือเป็นไฟปะทะน้ำ
เออ
อ่า
อ่าเสียหายสิ
หนึ่ง เสียหายหรืออย่างบางท่านม้านี่ไปวิ่งท่ามกลางหิมะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้อีก
อืมไป
อืม
นะ
ทำไม
อ่า
เพราะหิมะก็คือน้ำนั่นแหละ
อ่านะ
อืม
หรือแบบม้าวิ่งแล้วแบบในภาพแบบทำแบบควันตลบอบอวน
เออ
แบบมีแต่ควันแบบโอ้โหแบบฝุ่นเลยเต็มไปหมดก็ไม่ได้อีก
ฝุ่นฝุ่น อ่า สู้รบเลย
ห่อห่อวิ่งห่อ
ก็ไม่ได้อีก
อ่า
อันนี้ก็ไม่เป็นมงคล
อืม
เพราะฉะนั้นภาพม้าที่วิ่งแล้วเป็นมงคลคือภาพม้าที่วิ่งแบบอย่างที่คุณตาตบอกอะไรนะ
ย่องย่องใหญ่ใหญ่
ย่องย่อง
ย้อน
ย่องย่อง
ใหญ่ใหญ่
ย้องอย่างอย่างอะไรนั่นเออนั่นแหละอ่ะนะ
อ่า
ย่องย่องใหญ่ใหญ่
หรือเป็นภาพม้าที่แบบว่ายืน
อ่ะ
มียืน ไปที่บึงน้ำกินน้ำท่านหน่อยเออ
พอยเท้านิดนิดหน่อยหน่อย
เออเออเออ
เออหรือแบบยืนม้านั่งบ้างอะไรบ้าง
ลีลา
เหมือนแบบกำลังรอคนถ่ายรูปแบบมา
เอออย่างเงี้ย เออประมาณอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นภาพที่เป็นมงคล
เออเออเออ
เออ
อืม
นะแล้วก็ภาพส่วนใหญ่ของม้าเนี่ยเวลาเราติดตั้งภาพเนี่ยเราต้องพยายามให้ม้าหัวม้าเนี่ย หันเข้าบ้าน
อ่า
อืม คือถ้าคุณแปะอยู่
เพราะม้า อ่า
แล้วมันหันหน้าออกคุณก็เปลี่ยนแค่ผนัง
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างแค่นั้นเองก็จะ
ใช่
ค่ะ
นำนำทรัพย์มาให้
ยิง
อืม
นะครับแค่นั้นเองไม่ยากไม่ยาก
จริงๆตาโตเชื่อว่าทุกคนมองเห็นน่ะก็จะรู้แหละว่าอันไหนคือม้าวิ่งเหยาะๆหรือม้าที่วิ่งห่อ
ใช่
ครับ
อืม
เออวันก่อนไปดูหนังเรื่องนโปเลียน เขาจะต้องมีม้าเร็ว
นึกว่าอควาแมนบอกมีมา
<laughs> มาหนาว
นโปเลียน เอ้ยม้านะคะเออเขาเขาจะต้องใช้ม้าในการศึกใช่ป่ะที
อ่า
อ่า
เนี้ยมันจะต้องแบบ
โห
เร็วแต่ก่อนไม่มีไม่มีโทรศัพท์
ใช่
คนที่เป็น เจ้าหน้าที่ที่ส่งสารเนี่ย
ส่งสารเหรอ อ่า
Horseman
เขาใช้ม้าสามตัวโดยที่เขาอะ
เปลี่ยนระยะ
นั่งอยู่เอ้ยขี่ขี่อยู่หนึ่ง
ที่ อย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อีกสองอีกมือนึงอะจับสายของอีกสอง
ใช่
คือวิ่งไปด้วยกันสามพอวิ่งไปถึงระยะหนึ่งเสร็จตัวเนี้ยจะต้องเหนื่อยแล้วพักใช่ปะหรือจะต้องแบบเดี๋ยวจะต้องขับ
เออ อ๋อเปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
เออเขาไม่เขาไม่หยุดกระทั่งลงเลยนะ เขาก็แบบ
สลับ
สมมติอย่างนี้อยู่ใช่ป่ะ
สับสับสายเลยเหรอ
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยปุ๊บ
โอ้โห
เออ
ก็คือไอตัวไอม้า
เหมือนป่ะ
เหมือนเหมือนเหมือน
ที่ถูก ไอไอตัวที่ม้าที่ถูกเปลี่ยนนี่คือก็คือมันก็จะวิ่งเบาช้าได้
พัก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 ไปกินน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมาเส้นนี้
มันไม่ต้องแบกน้ำหนักไงมันไม่ต้องแบกน้ำหนักคนขี่
อ๋อ อ๋อก็คือให้มารอตรงนี้เลยเหรอ
เออหรือไม่งั้นมันก็วิ่งตามไปเดี๋ยววิ่งตามมันค่อยค่อยไปเปลี่ยนเวรแต่ว่าอย่างน้อยๆสองตัวที่บอกว่ามันไม่ต้องรับน้ำหนักไง
อ๋อโอเคโอเค อ๋อ อ่าอ่า
เออเขาที่แล้วเนี่ยไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ใช่
เปลี่ยนม้าสิ เปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนี่
อือหือ
เอ้
เลยเลย
โอ้โหคุณทำท่าเหมือนมากเลยตบมือให้หน่อย
ยยังไง สุดยอดอ่ะ สุดยอดเลย
อ่ะ นั่นแหละคุณรู้ว่าภาพไหนมันบ่งบอกยังไงเพราะฉะนั้นเลือกเวลาเลือกภาพเลือกอย่างที่บอกนี่นะจ๊ะ
อืม อ่า เสริมอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าท่านไปเจอคนใจดี มอบ
คนใจดี
มอบม้าให้ท่าน
อ๋อ
แล้วเป็นรูปม้าอย่างนี้นะยืนสองขาหลังนะแล้วขาหน้าเป็นอย่างนี้
เอาม้าตั๊กแตนนำข้าวเนี่ยเหรอ
<laughs> อย่างเงี้ย
มาม้าพยศเลยดิ
อ่า
เออ
ม้าพยศ
เอาใหม่
ห้าม
เรียกว่าม้าพยศ
เอาจ้า เนี่ยเนี่ยไปไปใกล้ๆกล้องเลยเอาไป
ม้าพยศ
อ่า
สะกดซิ พอพาน
พอพานยอยักษ์ซอสรา
เออ
เออ
อ่ะ
คือม้าใส่เนี่ย ท่านไม่ควรมีประดับไว้ตั้งไว้ โดยเฉพาะด้านหลังโต๊ะทำงาน
โอ้โห
ครับ เพราะว่า
ทำไมคนใจดีเขาถึงให้อ่ะ
บางคนเขาไม่
เขา
อ๋อ
ทราบไง
ไม่รู้พี่
โอเค
ท่านไม่ทราบ คือมาลักษณะนี้เวลามาตั้งให้เราเนี่ย จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุบ่อย
อ๋อ
ช่วงขาจะโดนบ่อย
เพราะเพราะนึกถึงเวลาที่ม้าพยศอ่ะสมมติเราอยู่บนหลังม้า
อ๋ออ๋อตกสิ
เราก็ตก
และอีกสำคัญคือถ้าเราเป็นผู้ระดับผู้บริหารนะแล้ว
อ๋อ
ใช่
คุณมีม้านี่ตั้งไว้บนโต๊ะหรือว่าหลังโต๊ะเนี่ย
อืม
คุณจะควบคุมบริวารไม่ได้
โอ้มีแต่ ลูกน้องที่มันจ้อง
ใช่
จะงี่เง่าอ่ะอ่ะ
จะดื้อกับเรา
เออดื้อดื้อดื้อ
ที่เกเรกับเรามาก
อ่า
ดื้อใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องม้านี่บางทีมันเหมือนง่ายแต่มันก็ยาก
อืม
ใช่
บางคนชอบเออมันมีรูปลักษณ์สวยงามก็อยากจะได้แต่บางทีลืมนึกไปว่าบางที
ค่ะ
ลักษณะเหมือนม้าพยศเนี่ยก็เอามาทำเป็นฮวงจุ้ยไม่ได้
ก็
อืม
มันประดับไม่ได้เลยเพื่อเอามาประดับไม่ได้
ไอไอพูดมาถึงม้าพยศเนี่ยโอเคพี่นัทพูดในส่วนที่ควรเอามาให้หรือถ้าเกิดเราจะไปให้ใครเนี่ยเราก็ไม่ควรเลือกม้าพยศเอาไปให้คนอื่นเหมือนกัน
อืม
อ่า
เออถ้าเรารู้ฮวงจุ้ยแล้วอ่ะเราอย่าทำร้าย
เออ เรา
อย่า
เขา
ใช่อย่าไปทำร้ายเขา
ทำร้ายเขา
อืม
หรือเราให้เป็นศัตรูทางการค้าก็เถอะ
อืมอืม
อืม
อาจารย์บอกอย่าไปทำร้ายเขาอย่างนั้น
อ่าอ่าอ่า
สู้เราทำฮวงจุ้ยของเราให้แข็งแรงก็พอ
ให้แข็งแรงดีกว่า
ค่ะ
ครับเพราะมันเป็นบาป นะครับอืม
อืมค่ะโอ้เรื่องราวดีๆวันนี้ปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต่าหมวกดาว
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มา
ให้ควบได้ไหม
นะครับ เอ๊ะตรงไหนแล้วนะ
<laughs> เรื่องม้าใช่ไหมเรื่องม้าเรื่องม้าเรื่องม้าใช่ไหม
อ่า ยัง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  การให้ความสนใจและสังเกตในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปนั้น
ค่ะ
คือเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้บางคนประสบกับความสำเร็จและความร่ำรวย
เนี่ยทำไมคุณแตงเลือกมาได้เข้ากับเรื่องวันนี้พอดีที่ลุงบอกว่าให้สังเกตให้ดูจากรูป
อ่า ครับ ใช่
ให้ดูจากลักษณะของม้านี่ไง
ใช่ใช่ นะครับไอ้ที่ที่ท่านบอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่มา
จ้ะ
ใช่
พยศก็ทำให้กิจการเราอาจจะแบบควบคุมไม่อยู่ก็ได้
ใช่
ต้อง
หรืออาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุก็ได้
อืม
ใช่
นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวสาระความรู้ความบันเทิงสิ่งดีๆความจริงใจความประทับใจ
ครับ เออ
ความให้ใจของพวกเรา
เออ
คึกมาคึก
ใช่
ตา
อะไรนะมาอะไรนะมาอะไรนะ
อันนี้แก้วเดียวแก้วเดียวจริงๆใช่ไหม
หมาส่งสาร เออ
โอเค
เออเอาก็ส่งต่อความรู้ดีๆติดตามชมพวกเรานะสามคนสามประสานพรุ่งนี้ได้ใหม่ในรายการ
ครับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
โอ้
บ
อ่ะเปลี่ยนม้าเปลี่ยนม้า
เดี๋ยวนะ
<laughs>